สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามารับชมกับรถกระบะเข้าใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ทุกคนนะครับที่กำลังรอคันนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มาถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูกันนะครับ ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเนี่ยกำลังจะมาติดฟิล์มให้แล้วนะครับ เรียกชงเรียกช่างมาแล้วนะครับกำลังจะฟิล์มลอกติดให้ใหม่นะครับ ของเดิมนะถามว่าใช้งานได้ไหมเอาจริงใช้งานได้นะครับนะแต่ผมดูมันมีรอยเหมือนรอยจางๆนิดนึงนะเป็นรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆไม่รู้ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหมนะครับ ก็ตรงนี้นะสั่งเบิกฟิล์มติดให้ใหม่เลยรอบคันจบๆนะครับ ก็หากใครสนใจนะครับกับตัว ดีแม็กนะครับ Highlander สองจุด ห้า แซด ก็ไปเลยนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ ภายในก็เป็นลักษณะแบบนี้นะเข้าใหม่ครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมีแค่ล้างข้างนอกนะครับ ไปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รอติดฟิล์มนะครับ แม็กก็ได้ลายเหมือนลูกโม่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มากับยาง เอ ที หล่อๆเลยนะบอดี้ขาวครับ สี่ประตูมีไอตัวข้อข้างหลังด้วยนะครับ ใครเอาไปแบบว่าใส่ข้าวใส่ของนะครับ เอาไปประกอบอาชีพเนี่ยจัดได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ แบกข้าวแบกของขายอะไรก็แล้วแต่พี่เอาไปประกอบอาชีพมาเอาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเบิกกระจังหน้าให้ใหม่นะกระจังหน้าเนี่ย อันนี้คือรถมาเดิมๆนะ กระจังหน้าจริงๆมันเป็นเหมือนเป็นพวกคราบเฉยๆนะครับคราบฝังแน่นฝังลึก จริงๆขัดออกนะครับเดี๋ยวผมกำลังดูให้นะครับ ถ้ามันขัดไม่ออกหรือว่ามันขัดแล้วมันไม่ออกมาดูดีเนี่ย ผมเบิกเปลี่ยนให้ใหม่เลยทันทีนะคลิปนี้เร็วๆนะครับใครสนใจจองได้เลยนะครับ ยื่นเอกสารจัดไฟแนนซ์กันก่อนได้เลย ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มาดูรถตัวจริง หากพี่ไม่ชอบหรือไม่โอเคนะครับ เราคืนจองให้หมดทุกกรณีนะครับ เวทปี สิบสอง ครับ ได้สี่ประตู สองเก้าเก้า เองผมว่าคุ้มนะนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นิดนึงนะครับเบาะหนังเรียบร้อยครับ เบาะหนังเรียบร้อยพวงมาลัยเดิมๆ จอกลางมีให้นะครับแอร์ manual นะครับ เน้นใช้อ่ะถ้าใครอยากได้นะครับ เอาได้เลยนะครับ เอาได้เลยสำเนานะครับ รถมือเดียวเนาะเจ้าแรกเป็นชื่อไฟแนนซ์นะครับผ่อนเสร็จก็เป็นชื่อบุคคลนะขออนุญาตปิดนามสกุลแล้วกันนะครับคันนี้ก็ได้มานะพรบภาษีต่อครบทุกปีนะครับ ไม่มีการขาดต่อนะครับ หน้าสิบแปดเอออ่านี่ติดข้อข้างหลังก็มีการมีการลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องทุกอย่างนะตรวจต่อตรอต่อพรบภาษีเนี่ยได้สบายนะครับรถถูกต้องทุกอย่างนะก็ใครเอาไปใช้ก็มาเอาครับคันนี้ปล่อยให้เบาๆครับสองเก้าเก้านะครับบ้านๆเลยคันนี้คลิปนี้นะไม่ต้องยังไม่ได้ถ่ายแบบ full option ที่แบบขับรถออกไปถ่ายข้างนอกเลยแบบนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้คลิปนี้เรามาถ่ายให้ดูแบบเรียวๆนะอัปเดตให้ดูกันก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตสินค้าให้เพื่อนๆดูด้วยสำหรับใครที่กำลังรอคันนี้เนาะนะครับ กับตัว Isuzu D-Max คันนี้นี่ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะนี่ นะครับอ่ะดูแม็กไลเนอร์นิดนึงนี่มีกล้องถอยด้วย นี่ครับ แม็กไลเนอร์นะครับมีริ้วรอยการบรรทุกหนักให้เห็นนะมีไหมมีนะครับชี้เห็นเลยนะของผมช่องผมตรงไปตรงมาตรงไหนมีบอกมีตรงไหนบอกไม่มีบอกไม่มีอันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ ใครเอาไปใช้ก็มาเลยสองเก้าเก้าหรือว่าใครอยากจะซื้อสด จบสดนะครับ จัดมานะไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยววุฒิคุยให้ นะอยากจะจบราคาประมาณเท่าไหร่ลองพูดเราคุยกัน นะครับ ขอภายในสิ้นเดือนนี้นะ คันนี้ผมขอแค่ในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ Highlander สองจุดห้า แซด นะครับใครจะเอามาเลย inbox มานะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันก่อน เช็คเกียร์ก่อนเกียร์ว่าง เดี๋ยวปล่อยให้ถูกๆนะครับ ภายในยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย นะครับ จอติดแล้วรอแป๊บหนึ่ง แอร์เย็นไหมเดี๋ยวลอง test แอร์ก่อน ไมล์มาสองแสนแปดนะคุณผู้ชม นะครับเฮ้ยแอร์ใช้ได้ แอร์เย็นใช้ได้ นะครับก็เดี๋ยวเรื่องของระบบแอร์เนี่ย ผมดูแลให้อีกนะครับ น้ำยาแอร์ล้างตู้แอร์นะครับเติมองค์เติมแอร์ให้ไม่ต้องห่วงน้ำยา เอาไปแบบพร้อมใช้เลย นะครับใครสนใจหรือมองหาอยู่นะครับจัดได้เลยเฮ้ยแอร์เย็นนี่ลมแรงมาก เนี่ยดูป้ายสคบปลิวเลยคุณผู้ชม นะครับแอร์เย็นแอร์เย็น นะสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกัน สนใจก็จองมา มาดูมาลองขับเอานะครับมาได้เลยบอกกับผมตามตรงได้เลย นะครับ เฮ้ยเครื่องยนต์เดิมๆเลย แห้งๆแห้งๆอ่ะมาดูมาดูเครื่องยนต์ เนี่ยเครื่องยนต์นะครับขนาด สองพันห้าร้อยซีซีหรือว่า สองจุดห้า ลิตร นี่ครับก็ตามอายุการใช้งานครับอันนี้นะน็อตฝามีแกะบ้างเล็กน้อยนะมีการเคลมสีแหละ นะครับโดยปกติ นะครับรถปีเก่า นะแต่ก็ทุกอย่างยังของเดิมนะเนี่ย นะครับยังของเดิมอยู่ นะครับ รอยด้านหน้า อ่าโอเคยังเดิมๆอยู่นะครับถ้ายังไม่ได้ล้าง นะครับโอเคใช้ได้อยู่ครับ นะใครหาไว้ใช้ก็ เอาไปแล้วกันนะราคาแบ่งปันคันนี้รถเทิร์น นะครับลูกค้าเอามาเทิร์น ปล่อยถูกๆนะครับ จัดได้เลยนะราคานี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมล้างสปาเก็บรายละเอียดให้นะครับราคานี้แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องช่วงล่างตั้งศูนย์ผ้าเบรก นะครับน้ำมันเกียร์ต่างๆผมดูแลทุกอย่างให้ทั้งหมดเลยนะครับจบๆเลยนะครับหากสนใจติดต่อเข้ามาครับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือครับ